คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ Bluebuble Ranking จัดอันดับฮีโร่วันนี้เราขอนำเสนอ สิบ อันดับไรเดอร์ย้อมไม่สร้างสรรค์ Volume สอง กลับมาอีกแล้วครับท่าน กับคลิปที่จะมีน้องๆหนูๆพูดว่า มึงเก่งมึงก็ไปทำเองดี ไม่ต้องดู พี่แม่อคติว่า blah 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 อะไรก็ว่ากันไป เราเป็นแฟนคลับไรเดอร์มานาน เราควรจะมีสิทธิ์และจะวิจารณ์ ไม่ดีก็ว่าตามเนื้อผ้า ถ้าดีเราก็ชมกันไป ก่อนที่น้องๆจะคอมเมนต์อะไร ก็กลับไปดูคำเตือนก่อน แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามและแชร์ไปต่างจักรวาล ให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือช่อง Bluebuble กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วย ถ้าหากทุกคนพร้อมที่จะความดันขึ้นแล้วเราก็ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม อันดับที่สิบ มาสค์ไรเดอร์ ดี เอ็น Neo ดี เอ็น Driver อันดับที่สิบประเดิมด้วยพ่อหนุ่มหัวขโมยที่มาพร้อมกับปืนสีฟ้าอันใหม่ของเขา ที่ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากปืนสีดำเลย มาเพื่อขายของเล่นใหม่ชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนสีฟ้า หรือการ์ดพระรองที่มีก็ใช้ไม่หมด ส่วนคุณภาพเรื่อง status ของ ดี เอ็น ในร่างนี้เยอะเก่งขึ้น แต่ในโลกไรเดอร์นั้นมักจะเอาเรื่องพวกนี้ยัดลงชักโครกกลายเป็นว่า ดี เอ็น ในร่างนี้แทบจะไม่ได้สู้กับใครเลย ได้แต่วิ่งไปวิ่งมาขโมยของแล้วก็หายไป บางฉากก็เป็นได้แค่ตัวถ่วงเวลาชั้นดี ถ้าย้อนมาไม่ได้พัฒนาแบบนี้ อันดับที่สิบไปครอง อันดับที่เก้า มาสค์ไรเดอร์คีบะโดกาไบคิเอ็มพาเลอร์ฟอร์ม ร่างตัดแปะชิ้นส่วนที่มาพร้อมจะกลายเป็นตำนาน เพราะร่างโดกาไบคิเดิมทีคือร่างรวมตัดแปะของร่างต่างๆของคีบะ กลายเป็นร่างยำรวมมิตรที่ใช้น้อยจนนับครั้งได้ แต่ในอันดับที่เก้านี้คือร่างโดกาไบคิเอ็มพาเลอร์ฟอร์ม ร่างยำรวมมิตรที่มีส่วนหัว มือ หลัง และเท้า เป็นร่างสุดเท่อย่าง Emperor Form พอมารวมกับด็อกก้า บาชาและกาลูลุ กลายเป็นร่างยำรวมมิตรเพิ่มไข่ดาวยังไงอย่างนั้น กลายเป็นอีกหนึ่งร่างที่จะหายไปจากประวัติศาสตร์ให้ได้ อันดับที่แปด มาสค์ไรเดอร์เดนโอซูเปอร์ไคลแม็กซ์ฟอร์ม อีกหนึ่งร่างสุดไม่สร้างสรรค์ที่อยากให้มาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว ส่วน Volume สอง จึงติดแบบไม่ต้องสงสัย ต้นแบบของการตัดแปะที่มีรุ่นน้องเอาไปทำซะเสลอที่จะชอบเอาการ์ดมาแปะเยอะๆ เอาสวิตช์มาเสียบตัวเยอะๆ หรือมีขวดมาแปะทุกส่วนของร่างกาย หรือการไว้อาลัยผู้ที่ตายไปแล้ว ชอบจังเลยที่ชอบเอาอะไรไม่รู้มาแปะตามตัวให้มันดูเยอะๆ เดิมที Climax Form ไม่เท่อยู่แล้ว ดีใจด้วยซ้ำที่ Liner Form เป็นร่างสุดยอด แต่ท้ายที่สุดแล้ว ร่างเท่ๆหรอ จะสู้กับร่างเสลอเสลอโดยในร่าง Super Climax Form จะเหมือนเดิมทุกอย่าง เพิ่มมาแค่หน้าของร่าง Wing Form แค่นั้น จบ ฉะนั้นเอาอันดับที่ แปด ของไม่สร้างสรรค์ไปครอง อันดับที่ เจ็ด มาสค์ไรเดอร์เกนมุเลเวลศูนย์ อันดับที่ เจ็ด ขอยกให้กับพระเจ้าสมองเสื่อมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเกนมุในร่างเลเวลศูนย์นั้น มันคือเลเวลสองที่มีแถบบนตัวสีม่วง เปลี่ยนเป็นแถบสีขาว แค่นั้นจบเลย แถมขายของเล่นได้อีกด้วย แต่ถึงจะย้อมไม่สร้างสรรค์ขนาดไหนก็ตาม ร่างนี้ก็เป็นตัวถ่วงเวลาชั้นดี เพราะสามารถเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างเต็มที่ พูดง่ายๆ ประโยชน์ของมันมีแค่นี้จริงๆ แถมในร่างเลเวลศูนย์ยังหายไปจากประวัติศาสตร์ให้ได้ ใช้น้อยมากจริงๆ ฉะนั้นอันดับที่ เจ็ด ไปครอง อันดับที่ หก มาสค์ไรเดอร์โฟเซ่ล็อกเก็ตดิวสเตทร่างนี้เป็นอีกหนึ่งในร่างในตำนานที่หายไปจากประวัติศาสตร์โลก ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โดยโฟเซ่ในร่างล็อกเก็ตดิวสเตทจะเป็นชุดร่างแรกถมสีส้มลงไป ไม่ได้มีความสร้างสรรค์อะไรเลย มาเพื่อขายของเล่นตามสเต็ป ขายไม่ว่า ขายไม่ออกนี่สิ เรื่องใหญ่เลย ไม่มีอะไรจะพูด ฉะนั้นเอาอันดับที่ หก ไปครอง อันดับที่ ห้า มาสค์ไรเดอร์จีโอ ดีเคดอาร์เมอร์เซเบอร์ฟอร์ม อันดับที่ ห้า ขอยกให้กับหน้าเหลี่ยมเบียวราชา เดิมทีร่างนี้ก็ไม่สร้างสรรค์อยู่แล้ว ที่ใช้พลังซ้อนพลังอีกที ตัดแปะชุดนู้นชุดนี้มารวมกันที พอเป็นร่างเซเบอร์แค่นั้นแหละ โอ้โห ตำนานทันที เพราะมันเปลี่ยนแค่หน้าจริงๆ ทุกอย่างเหมือนร่างดีเคดหมด แทนที่จะเอาชิ้นส่วนของร่างดากอนิกหรือพริมิทีฟมาตัดแปะให้เหมือนกับร่างอื่นๆ แต่มันไม่ทำ มันเปลี่ยนแค่หน้าจริงๆ สักแต่จะขายของมาเพื่อยอมไม่สร้างสรรค์ ฉะนั้นอันดับที่ ห้า ไปครอง อันดับที่ สี่ เนโครมเรนเจอร์ อันดับที่ สี่ ขอยกให้กับทีมขบวนการเนโครมเรนเจอร์ โดยทีมนี้จะประกอบไปด้วยดาร์กเนโครมเรด ดาร์กเนโครมเยลโล่ ดาร์กเนโครมบลู และดาร์กเนโครมพิงค์ขอเรียกเป็นขบวนการเพื่อเพิ่มความเข้าใจง่าย เพราะพวกมันชื่อยาวเกิน โดยขบวนการเนโครมเรนเจอร์ ชุดจะเหมือนกับโกดทุกประการ ยกเว้นที่หัวที่จะเป็นของเนโครม และก็แค่เปลี่ยนสี ส่วน detail นั้นเยอะเกินไปถมสีดำหมด จบ ต้องอุทานเลยว่า หมดคำสีเวา อันดับที่ สาม มาสค์ไรเดอร์ไซอา อันดับที่ สาม ปุ๊บ ผมนี่ปวดหัวเลย ย้อมยังไงให้อุบาท ย้อมยังไงให้อยากด่า เพราะเดิมทีเทาเซอร์ก็เท่อยู่แล้ว ทำไมจะต้องถมสีดำ เพื่อ คือจะเอาความเท่ของเทาเซอร์มาลดคุณค่าเพื่ออะไร แทนที่ถมดำแล้วจะดูเท่ แต่กลับดูเป็นลูกสมุนหนักกว่าเดิม ราศีของเทาเซอร์หมองทันตา มาเพื่อขายของเล่นจริงๆ คนดูแบบเราก็คงคิดว่ามันก็คงไม่โผล่แล้วนะ มันจะต้องโผล่มาให้ได้ ยังจะต้องให้ไกโดนเชื้อบ้าจากเบียวคุรุโตะอีก ทำให้เทาเซอร์เปลี่ยนสี เหมือนพยายามทำให้เทาเซอร์สีทองหายไปจากประวัติศาสตร์ให้ได้ ฉะนั้นอันดับที่ สาม ไปครอง อันดับที่ สอง มาสค์ไรเดอร์อาร์คเทาเซอร์ อันดับที่สองมาต่อแบบติดๆกับอันดับที่สามเลยยังคงเวียนว่ายกับเทาเซอร์ย้อมไปย้อมมาถมสีไปถมสีมาพอมาครั้งนี้ตัดแปะสลับชิ้นส่วนกันไปเลยโดยอาร์คเทาเซอร์มันก็แค่เอาชุดอาร์ควันมาใส่แค่นั้นเองแต่หัวดันเป็นเทาเซอร์เปลี่ยนสีเหมือนคนสร้างมีความพยายามจะลดคุณค่าของเทาเซอร์หลักให้ได้และทดแทนด้วยร่างห่วยๆตัดแปะทำให้ผมรู้สึกว่าเสียดายในความเท่ของเทาเซอร์จริงๆโดยในร่างนี้ประสิทธิภาพต่ำตมเหมือนกับดีไซน์อีกสมบูรณ์แบบพันเปอร์เซ็นต์และอันดับที่หนึ่ง ราชาโอ๊ต อันดับที่หนึ่งคือราชาโอ๊ตร่างที่มีการตัดแปะตั้งแต่หัวจรดเท้ามีพลังของทุกสรรพสิ่งของจักรวาลนี้ราชาโอ๊ตไม่ได้แค่ย้อมธรรมดามันคือการยัดทุกสิ่งทุกอย่างลงไปไม่ได้มีความสวยงามเลยอุตส่าห์โม้ไว้เยอะว่าเก่งนักเก่งหนาพอได้โชว์จริงๆแล้วกลับทำให้ออกมาดูผิดหวังแทนที่จะมีพลังของกีทุกตัวมันน่าจะทำชุดใหม่ให้ดูแข็งแกร่งแต่กลับเอาร่างนู้นร่างนี้มาตัดแปะยำๆลงไปนอกจากจะไม่สร้างสรรค์แล้วยังต้องไร้คุณภาพอีกแฟนไรเดอร์หลายคนต้องร้องอีกันเลยทีเดียว ฉะนั้นราชาโอ๊ตเอาอันดับที่หนึ่งของความไม่สร้างสรรค์ไปครอง จบแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับไรเดอร์ย้อมไม่สร้างสรรค์ Volume สอง คลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่แรงไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น ใครซีเรียสมากก็ปิดคลิปไปเลยหวังว่าเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนจะสนุกสนานกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปกดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย